สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ โอวัลตินมอคค่าขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงโอวัลติน ผงกาแฟ น้ำตาลทราย นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงโอวัลติน1ช้อนโต๊ะ ผงกาแฟ 2 ช้อนชานะครับ กาแฟที่เราใช้วันนี้นะครับ ยี่ห้อ Bon Aroma นะครับ สั่งตรงจากเวียดนามเลยนะครับ คราวนี้น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ120 ml โอ้ โอวัลตินผสมกาแฟนะครับ ก็เลยเรียกว่าโอวัลตินมอคค่านะครับ โอ้กาแฟเวียดนามหอมเหลือเกินนะครับ Bon Aroma นะครับ ต่อไปครับน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายมิตรผล1ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน20 ml นมข้นหวานยี่ห้อฟอร์คอนนะครับ นมข้นจืด50 ml นมข้นจืดก็ฟอร์คอนเหมือนกันนะครับ หรือเขาเรียกเต็มๆว่า ยี่ห้อนกเหยี่ยวนะครับนกเหยี่ยวฟอร์คอนครับ กลิ่นหอมเหลือเกินนะครับน่าทานเหลือเกินนะครับ คราวนี้ก็น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ผู้หญิงก็ชงได้ ผู้ชายก็ชงดีนะครับ ถามว่าเด็กๆชงได้ไหมครับ โอ้ ได้เลยนะครับ ราคาขายแก้วนี้ อยู่ที่ 30-35 บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอวัลตินมอคค่า โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ